สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับตั้งใจจะมาขอบคุณนะครับสำหรับผมทผมทุกอย่างครับที่เป็นการทำนั่งรครับก็น่ารักมากๆเลยนะครับอย่างที่ทราบข่าวล่าสุดนะครับก็คือมีรถพยาบาลนะครับก็มันเป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกน่ารักนะครับแล้วก็แบบทำเพื่อสังคมเลย เรายัางมีน้ำใจครับใส่ชื่อกลิเข้าไปด้วยนะครับผมก็อยากจะมาขอบคุณคแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณสำหรับคนไทยทุกคนในประเทศที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นไายาวทุกโปรโจเจกต์เลยนะครับไม่ว่าจะเก็บขยะกา็ตามไม่ว่าจะทำ ว่าอะไรทุกอะไรก็ตามทุกคนทำอะครับผมรู้สึกว่าคนไทยทุกคนที่เห็นแล้วนะครับว่าอะไรแค่ไหนนะครับก็อยากจะขอบคุณนะคราหรับทุกโปรเจกที่ทำไปแล้วแล้วก็ทุกโปรเจกที่กำลังจะทอกนะครับก็ผมก็ดีใจนะครับที่ทุกคนใจดีกับผม มีโอกาสคงจะได้ทำบุญร่วมก,กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยินดีผมก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆคนที่ทำโปรเจกต์ให้ผมครับที่แบบทำเป็นรัก็ตามหรือว่ากำลังจะทำาั้ตามนะครับก็ดีใจมากๆครับภูมิใจในตัวทุกคนมากครับขอบคุณมากๆนะครับ